าวน้อยเพชรบ้านแพงตลกหายนะหายเงียบหายหลายคนเลยครับหลังจากปิดฤดูกาลนี่วงการตลกสาวน้อยหายใครทำให้หายทำไมถึงหายเดี๋ยวเรามา คุยกันโดยเฉพาะคนล่าสุดนี่ได้ข่าวว่านะครับเท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่า ไม่กลับมาขึ้นไม่ได้มาขึ้นจริงหรือไม่เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ในรายละเอียดแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่เนี่ยวงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไปด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว ก็ ปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้วยี่สิบแปดเนาะตอนนี้ลูกสาวก็เดินสายไป โปรโมทหนังไคอ้อเมื่อวานก็ไปมมสมหาลัย มหาสารคามโอ้โหแน่นเลยคน สนุกสนานเฮฮากันไปเลยงานฟรีแล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตแบบสนุกสนุกมหาลัยก็ประมาณหนึ่ง เขาเรียกหัวสมองบอสโจนี่สุด ทำ พี อาร์ ในภาคอีสานไม่ต้องไปไกลแล้วก็ ก่อนเปิดตัวในกรุงเทพนะแล้วก็มารายการทีวีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนี่ เขาเรียกเจ้าพ่อจริงๆเรื่องนี้ต้องยอมนะแต่ เจ้าพ่ออย่างไรก็แล้วแต่มามากลับมาดูที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้คือแทบทุกวงตลกก็ จืดจืดเจือนเจือนแทบทุกวงนะครับมันมันมันเป็นไปตามจังหวะของมันเหมือนตลกของวงการตลกทั่วไปสมัยก่อนตลกคาเฟ่ก็ดังคนก็ดูโน่นนี่นั่นตอนนี้ตลกก็เป็นตัวแจมแจมนะครับก็ทำให้ตลกของสาวน้อยลำเพลินโชว์หายไปทั้งคณะเลย หายไปทั้งระบบเลย แล้วตลกของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คนหลักๆอย่าง เอเวอร์ก็หายไปแล้วนะครับก็เหลือตอนนี้ก็เหลือ ยาวคนมาใหม่นะ แล้วก็ยาวเป็นตะย่านตัวเล็กๆนะแล้วก็เหลือพ่อหลอด แล้วก็ พ่อคำมอดก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะอยู่หรือจะไปนะแต่ถ้าฟังข่าวมาพ่อคำมอดก็จะไปอีกคนหนึ่ง นี่แหละฮะเห็นไหมว่า ทุกวงการจะมีอย่างนี้ละเวียนขึ้นเวียนลงนะตลกหาย ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่หายอีกคนนึงคือฟ้าใสประกาศลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วนะครับตาม น้องเดียไปอีกคนนึงแต่ส่วน จะไปขึ้นวงไหนน้องยังไม่ประกาศนะเพียงแต่พูดเป็นในว่าจะมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะไรเงี้ย เราก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงเนาะว่าจริงไหมใช่ไหมอะไรก็ต้องรอมาออดิชั่นใหม่หรืออย่างไรนะครับ ของวงการแต่ที่แน่ๆคือลูกสาวเราลุยเต็มคาราเบลทั้งเดือนไม่ได้หยุดนะออกทุกงานใครไม่ออกลูกสาวออก แจ๋วไหมแจ๋วนะลูกสาวเรานะ <laughs> นี่แหละครับ คนสร้างความสุขให้กับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็โอ้โหมีเรื่องประทับใจอยากจะเล่าเกี่ยวกับลูกสาวนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังประทับใจมาก คือไม่รู้ว่าน้องคิดเองหรือใครคิดให้นะแต่มันเป็นอะไรที่ดูแล้วประทับใจอะนะก็ฝากไว้สำหรับสายตาพวกเราคนที่ใช้แว่นตาตามท้องตลาดเนี่ยเลนส์พลาสติกของแก๊งราคาแข็งๆแบบเนี้ย สีแปลกๆแบบเนี้ยมันจะทำให้ตาเราเสื่อมไวนะ ตาเราเสื่อมไวแทนที่จะใส่มันชัดใช่ แต่ตาเราเสื่อมไวแป๊บเดียวก็หักนะมันมันก้องแก๊งไง นะ ลุงแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้แว่นสายตาแบบนี้ที่มีตัวกรองแสงแบบนี้เห็นไหมนี่นี่เลนส์กระจกแท้มันคนละเรื่องเลยอันนี้ก้องแก๊งมากเลย คนละเรื่องเลยนะอันนี้พลาสติกขาแข็งเป๊กเลยอันนี้ขาเป็นสปริงอย่างดีกรอบเป็นเหล็กนะ เลนส์กระจกแท้ ไม่ก้องแก๊งนะ ลุงแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้เถอะครับเนี่ยเปลี่ยนที่นี่เลย หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าอันนี้ท้องตลาดเนี่ยลุงก็ซื้อมาเปรียบเทียบให้ดูเนี่ยว่ามันก้องแก๊ง นะ นี่ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ยก๊อกล็อกก๊อกแก๊กไม่มีอะไรเลยนะ ดูเหมือนจะกรองแสงได้จริงๆไม่ใช่นะแสบตาหน้าดูเลยแต่อันนี้ไม่แสบนะครับฝากไว้เนี่ยเปลี่ยนเลย หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า เรื่องประทับใจลูกสาวนะคือ เมื่อคืนวันที่ปิด กินเลี้ยงนะ โอ้โหลูกสาวสุดยอดมากประทับใจ ลูกสาว พูดถึงพ่อขอบคุณคนโน้นคนนี้ทุกเรียบร้อยแล้วนะขอบคุณคนในวงขอบคุณพ่อโจขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณเพื่อนๆอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เอา ทองให้พ่อโจทุกปีลูกสาวต้องให้ปีนี้ให้อะไรปีนั้นให้อะไรแต่ปีนี้เอาทองหนึ่งบาทให้พ่อโจนะ เอ่อ เป็นการตัดสินใจที่ดีมากพ่อโจรวยกว่าลูกเยอะแยะแต่ เป็นการ ขอบคุณในการพาให้ลูกสาวปังดังไปด้วย นี่ก็เป็น ตัวยืนยันได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยรู้จัก กตัญญูต่อผู้มีพระคุณจริงๆและทำด้วยหัวใจ ลุงว่าตั้งแต่มีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมายังไม่เห็นใครนะครับที่ทำแบบนี้เลยอ่ะทำแบบนี้เลย พูดได้เต็มปากเพราะว่ายังไม่เห็นจริงๆ นะสองปีกว่าๆเนี่ยยังไม่เห็นคืออาจจะมอบโน่นนี่บ้านเล็กน้อยของขวัญนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ลูกสาวนี่ให้ด้วยหัวใจ ดูพ่อรับแล้วปลื้มปิ่มปลื้มตื้นตันแล้วก็เราก็ตื้นตันตามลูกไปด้วยว่าโอ้โห ลูกสาวนี่รู้จัก กาลเทศะรู้จักผู้มีพระคุณรู้จักให้รู้จักแบ่งปันคือปิดฤดูกาลเอา เอารายได้ไปแบ่งให้คนโน้นคนนี้คนนั้นคณะโน้นคณะนี้คณะนั้น เป็นอะไรที่ ประทับใจอะในความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วไม่แปลกใจว่าทำไมพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ถึงรักลูกสาว เพราะน้องทำดีแบบนี้น้องสม่ำเสมอแบบนี้ แล้วก็วางตัวแบบสุด สิบเก้าเอา สิบแปดย่างสิบเก้าเอาคิดดูเอาว่า จะขนาดไหนแล้วก็ จะต้องกัดฟันจะต้อง ทำงานแบบ เท่ากับคนที่อายุเยอะๆเลยอ่ะมันก็ไม่ธรรมดานะ ถ้าเด็กเป็นเด็กทั่วๆไปก็ปันนี้ก็โอ้โห ทำโน่นทำนี่ทำนั่นอยากได้โน่นได้นี่ได้นั่นเยอะแยะไปแล้วนะรายได้ขนาดลูกสาวแล้วความปังความดังก็วางตัวแบบ คนละเรื่องกับความดังความปังของตัวเองเลยแล้วใช้ชีวิตแบบโอ้โห บ้านๆ ติดดิน กินข้าวแกงธรรมดาเดินตลาดนัดซื้อของ ตามตลาดนัดทั่วไป หายากนะเราก็ดูไว้ตามไว้ ทนุถนอม นางไว้ให้เรา ดูแล้วมีความสุขนานๆเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น กับน้อง น้องก็ผ่านมาแล้วก็เป็นเห็นไหมอย่างอย่างช่องอีจันเอาไปออกแล้วคือ ปัญหาอุปสรรคบางคนอาจจะมองเป็นใหญ่แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งปัญหาอุปสรรคอะไม่เจอวันนี้วันหน้าก็เจอนะถ้าเรามองมันเป็นเรื่องเล็กๆปัญหานั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ ดูดิ คำพูดของคนที่อายุเท่านี้นะ แล้วให้สัมภาษณ์กินใจ นะเห็นว่าคลิปที่สัมภาษณ์อีจันวันนั้น คนดู เกือบแสน มันสุดยอดนะลุงก็เข้าไปดูอยู่ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะสัมภาษณ์พ่อโจความเป็นมาของลูกสาวตั้งแต่แรกแต่แรกเลยว่าประมาณไหนอย่างไรจน ประสบความสำเร็จ แล้วนางไม่ลืมใครไว้ข้างหลังไม่ลืมคนมีพระคุณแม้แต่คนเดียวสุดยอดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>